สวัสดีค่ะทุกคน โอเค เราจะพูดใหม่ซ้ำอีกรอบนะคะ เสียงคลิป3อาจจะแปลกๆไปหน่อยนะทุกคน เพราะเราใช้แอปเพื่อเพิ่มเสียงนะคะ เพราะว่า ในคลิป3เนี้ยมันค่อนข้างแบบเราพูดเสียงเบานะ ได้ยินไหมว่าไม่ได้แหละได้เลยแหละ ได้ที่เรามารอบ2ก็เพราะว่ารอบแรกเราหัวเราะซะแบบ <laughs> หัวเราะแบบมันตลก ตลกอะไรเหรอ <laughs> ตลกแมวอะสิคุณแม่เจ้าแมวฉัน หลังจากนั้น2ปี ไปเล่นข้างนอกกันเถอะ แต่ว่าสีตาและสีผมของพวกเรา เรื่องนั้นง่ายนิดเดียว ไอ้พระเจ้าเฮงซวย อะไร ปกปิดสีตา ปกปิดสีผมแล้วสีตาให้พวกเราหน่อย ครับครับ ใช้พระเจ้าอย่างกับทาสเลย พระเจ้า เรียกได้วัน ครั้งละ พระเจ้าเรียกได้ ครั้งละ วัน คอลีนพี่อ๋อ อ่านไม่ออกอะ ใจ หายไป เท่านี้ก็ออกไปได้แล้ว แต่มันอันตรายนะ นายนี่ขี้ระแวงไปทุกเรื่องเลย ที่นี่คือโลกที่เราไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่เคยเข้าเมือง เรื่องนั้นก็จริง นี่บ้านที่พวกเราอยู่ ตอนนี้สินะ ใช่ รีบไปกันเถอะ ว้าว โลกแฟนตาซีจริงๆสินะ นี่มันเกินขอบเขตทฤษฎีไปแล้ว ใช่ สุโค่ย จริงๆ สวัสดีพวกนายเป็นคนที่เพิ่งย้ายมาเหรอ ย้ายเหรอ เย็นชา ไม่อยู่มา2ปีแล้ว เย็นชา แต่ฉันไม่เคยเห็นพวกนายมาก็ พวกนายเลยนะ ชื่ออะไรเนี่ย โลเหรอ ชื่อโลใช่ไหม หัวเหลือง หัวเหลืองตาแดง ใช่ <laughs> เด็กเวร ใครๆเป็นเด็กในเมืองนี้ ต้องอยู่ ใต้อานาโรส อานัตโล เด็กพวกนี้เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย จะไปรู้ได้ไงเรา งั้นไปป่วนเมืองกัน ป่วนเหรอ เสียยิ้ม เอาด้วยไหมอลัน แน่นอนเสี่ยยิ้ม งั้นไปกัน ทุกคนวิ่งตามประสาเด็ก เวทไฟ เวทมนต์เหรอ ใช่นะสิ <coughs> เจ็บคอ โปรเก่งมากนะจะบอกให้ ที่นี่มีเวทมนต์ สุขเคย ผู้ชายทุกคน ไอเด็กพวกนี้ วิ่งไล่ เวทไฟ หืม เทลองค์ชายลำดับที่5 องค์ชาย วิ่งหนี ไปเร็วๆ อะไรวะ วิ่งกันทำไมนี่ ช่างกล้าที่ไม่หนีหลังจากกวนข้า ตัวเล็กจังกี่ขวบ 2 ขวบ น้อยไปแล้ว แล้วนี่พวกเจ้านับเลขเป็นด้วยเหรอ นับได้ แล้วหนักหัวคุณเหรอครับ เอาเด็กนี่ไป บ่อย บ่อใช่ไหม บ่อ ป่าบ่อย อะไรเนี่ย เอาเด็กนี่ไปบอยบ่อยบ่อยป่าอะไรนะ ปล่อย ทำไมมันบ่อย บ่อย พิมพ์ผิดเหรอจ๊ะ นี่มันบ่อยป่า บ่อยป่าปะเนี่ย ไอ้ มันต้องปล่อยสิ สงสัยคนแต่งพิมพ์ผิดอีกแล้ว ปล่อยป่ามรณะ ฐานครับ จับตัว ไปจับตาดูมันสองคน นกอินทรีวายุไปอย่างรวดเร็ว เชื่อมจิต ฮ่าฮ่าฮ่า โดนปล่อยป่าซะละ มันน่าดีใจตรงไหน ทุกตรงอ่ะ น่าดีใจตรงไหนวะ เวทมนต์ของพระเจ้าหายไป เวทมนต์ของพระเจ้าหายไปไวเกิน นั่นสิ จะว่าไปฉันได้ยินว่าองค์ชาย นั่นสินะ มาทำกับเราแบบนี้ รีบส่งใครไปรับเด็กสิ แต่องค์ชายนี่มันป่ามรณะนะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอก โธ่เว้ย ไปเองก็ได้วะ วิ่งเข้าป่า องค์ชายห้ามเข้าไป เดี๋ยวเราไปเองก็ได้ ตัวอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รัด อสูรสินะ หายใจไม่ออก แหกแหกนี่ใจอีกแล้วเหรอ ชาตินี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมหรอก ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้น ใหญ่จริงๆด้วย จบ ตอนที่4จบไปแล้ว <sighs> มึงทำระเบิดใหญ่ขนาดนี้เด็ก2ขวบจริงไหม แล้วท่าทีกับวาจานี่แม่ง ทำให้สมเป็นเด็ก2ขวบหน่อยดิ